นอนกันหมดแล้วเหรอคะ
นอนหมดแล้วครับ
ทำไมยังจำเรื่องตอนนั้นได้ล่ะคะ
ผมความจำดีเนี่ย
จะหลอกฉันหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมต้องหลอกคุณด้วยล่ะ
ก็บอกว่า เจอกันครั้งแรกมันดูพิเศษมากก็เลยจำได้อะ
เพราะว่านี่คือความจริงและจะหลอกคุณทำไม
<chuckles>
ฮะ เออ
จะเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อนแล้ว
เออ คือผมนอนกับพวกพี่ได้ไหมอะข้างนอกมันมีเสียงแปลกๆด้วยอะ
นอนกับพวกเราไม่ได้หรอก
ผมกลัวผีอะ
นายกลัวก็นอนกับเราไม่ได้นอนคนเดียวไป
ผมไม่ได้แกล้งนะครับ
เอาเถอะพวกคุณนอนนี่แหละเดี๋ยวฉันไปเอง
iQiyi.